รัฐบาลหนุนอุตสาหกรรมฮาลาลค่ะ รองรับตลาดกลุ่มประเทศมุสลิมตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าส่งออกขึ้นอีก 3% ภายในปีนี้
ค่ะ
ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์ฮาลาลแล้วก็เป็นผู้ผลิตอาหารฮาลาลรายใหญ่ของโลกนะคะ ที่ได้รับการยอมรับในหลายประเทศค่ะ ซึ่งอาหารฮาลาลนั้นคิดเป็นสัดส่วน 20% ของการส่งออกอาหารทั้งหมดของไทย โดย 60% ค่ะ ส่งออกไปยังประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งก็ได้แก่ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไนค่ะ คิดเป็นมูลค่าเกือบ 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 64/65 นะคะ ซึ่งรัฐบาลตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าขึ้น 3% ภายในปีนี้ค่ะ ปี 2566 ค่ะ นอกจากอาหารแล้วนะคะ อุตสาหกรรมฮาลาลของไทยยังครอบคลุมถึงผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่น เครื่องสำอางแฟชั่นเวชภัณฑ์นะคะ เวชภัณฑ์และก็การท่องเที่ยวที่มีศักยภาพการผลิตและส่งออกมาโดยตลอด รัฐบาลพร้อมสนับสนุนและยกระดับธุรกิจฮาลาลของไทย ให้เป็นที่ยอมรับจากผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าถึงตลาดประชากรมุสลิมจำนวนหลายพันล้านคน แล้วก็มั่นใจด้วยว่าระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่งชื่อเสียงคุณภาพที่เป็นที่ยอมรับของผลิตภัณฑ์ไทยเราที่ผ่านการรับรองฮาลาลส่งผลให้อุตสาหกรรมฮาลาลของไทยมีความพร้อมและมีศักยภาพที่จะเติบโตในระดับสากลได้อีกมากค่ะ